สวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางเซเว่นนะครับ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางร้านที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ